สวัสดีครับ สวัสดีเจ๊ปุ๊กคนสวยแล้วก็ อาเปียนุชนะครับ สวัสดีครับท่านก๊อต สวัสดีครับพี่การ สวัสดีปารีส สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ ไลฟ์เฉพาะกิจนะครับ พอดีผ่านมาเจอ เขื่อนลำตะคองแห้งนะครับ ปกติแล้วเขื่อนลำตะคองน้ำเขาจะเต็มอยู่ตลอด ตอนนี้เขื่อนแห้งนะครับ พอเขื่อนแห้งก็ มันก็จะเริ่มมีพื้นที่ว่างสำหรับนักกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวคนหาปลาอย่างนี้นะครับ เขาก็จะมากางเต็นท์ หาปลากัน ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมาก สวัสดีครับพี่อู ยินดีต้อนรับสู่โคราชนะครับ ตอนนี้คือเขื่อนลำตะคอง ปกติ ไม่ค่อยได้แวะเท่าไหร่นะครับ ปกติขับผ่านเขื่อนลำตะคองก็เต็มที่ก็จะน้องหยาสวัสดีครับ เต็มที่ก็จะถ่ายแค่ทางด่วนเนาะ ทางด่วน สายใหม่นะครับ นั่นคือทางด่วนขวามือผมเป็นทางด่วนลำตะคองนะครับ ที่สวยๆ สายใหม่นะครับ แต่ยังไม่ทันได้เปิดนะครับ ยังไม่ทันได้เปิดใช้ ปกติผมก็จะวิ่งแก้อยู่โซนบน วันนี้เห็นมองลงมาเห็นเขื่อนลำตะคองน้ำมันแห้ง ก็เลยแอบเดินลงมาว่า เผื่อจะเจออะไรบ้าง สวยๆงามๆมาฝากพวกเรานะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับทักทายทุกท่านไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว ไลฟ์สุดท้ายผม น่าจะเกือบห้าเดือนแล้วครับ เพราะว่าพอ เศรษฐกิจ เริ่มฟื้นตัวเนาะ การท่องเที่ยวเริ่มฟื้นก็ผมก็จะงานยุ่งนะครับ แล้วก็งานเยอะขึ้นนะครับ การไปหาเพื่อนหรือว่าการทำคลิปการไลฟ์สดก็จะน้อยลงนะครับ แม่นกแลสวัสดีครับ วันนี้พามาชมพระอาทิตย์ตกดินที่เขื่อนลำตะคอง นี่เขื่อนลำตะคอง ปกติ ตรงนี้จะเดินลงมาไม่ได้นะครับ น้ำจะเต็มตลอดตลอดปีเลยนะครับ แต่รอบนี้ ปีนี้มีเดือนแปดสองหนนะครับ ที่รู้กันอยู่ว่ามันจะเป็น เดือนแล้งนะครับฝนจะทิ้งช่วงนานนะครับ ก็เลยทำให้เขื่อนแห้ง พอเขื่อนแห้งเราจะเห็นถนนมิตรภาพสายเก่า เคยได้ยินข่าวไหมครับ ถนนมิตรภาพสายเก่าที่ว่า คนตาม จี พี เอส มาแล้วก็จะพามาลงที่เขื่อนลำตะคอง นี่แหละครับ เส้นนี้แหละครับ ทางฝั่งด้านหน้านู้นจะเป็นฝั่งทาง ด้านหน้านู้นจะเป็นปากช่อง มันจะมีเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นสายเก่านะครับ วิ่งเลียดมานี่ครับ แล้วก็จะมาเลียด เลียดน้ำตรงนี้ครับ ถ้ามองดีๆจะเห็นขอบปูนนะครับ นี่ขอบปูนเห็นไหมขอบปูนขอบปูนนี่ เนี่ยเนี่ยขอบปูน ตรงนี้เป็นถนนมิตรภาพสายเก่า ถ้าใครตาม จี พี เอส มา ตอนช่วงระหว่างรถติดที่เทศกาลนะครับ แล้ว จี พี เอส มันจะพาไปเส้นที่ว่าเป็นทางลัด มันก็จะวิ่งลงน้ำไปเลย แบบนี้แหละครับ นี่หาชมยากนะ ปีหนึ่งมีแค่ช่วงเดียวนะครับ เห็นไหมครับ สันขอบของของถนนนะครับ สันขอบถนน มิตรภาพสายเก่า นี่ ส่วนตรงไกลๆนู้นด้านนู้นก็เป็นแคมปิ้งนะครับ นะป้าเปียนุชแกถนัดอยู่แล้วนะเห็นไหม นั่นนะครับ นี่คือแคมปิ้งเมืองไทยนะครับ เป็นเหมือนคาราแวนนะครับ ก็คือรถ เอารถมาจอดกลางเต็นท์เลยนะครับ ตรงจะงอยตรงไกลๆด้านนู้นไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่า เห็นไหมครับ บางคนก็หาปลา บางคนก็ตั้งใจจะมาแคมปิ้งพักแรม ลมเย็นมากครับตอนนี้บรรยากาศดีมากพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้ว ส่วนฝั่งด้านนู้นก็เป็น เอ่อ เส้นทางรถไฟนะครับ ฝั่งตรงข้ามของลำตะคองจะเป็นเส้นทางรถไฟ ปกติ รถไฟที่ขึ้นไปสายอีสานทั้งหมดนะครับ จะวิ่งเลียด ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ฝั่งด้านซ้ายของของเขื่อนลำตะคองครับ เลียดภูเขาลูกนั้นแหละครับตรงนั้นก็เป็นสถานีมองเป็นขาวๆหย่อมๆตรงกลางจอนะครับ มันก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ ที่เป็นเหมือนโรงปูนที่เป็น ที่ส่งสินค้าคลังสินค้าของที่นี่ครับ น้องวิสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสิบล้านดวงใจนะครับป้าเดือนสวัสดีครับป้าเดือน มีงานกับป้าเดือนอยู่ยังไม่ ยังไม่มีเวลาได้เปิดให้ป้าเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวรอค่ำๆนะป้าเดือน ตอนนี้ผมอยู่ที่โคราชและกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ ก็เลยแวะ พี่ พี่การบอกว่า พี่การใช้ จี พี เอส ตลอด อาจจะพาพี่ลงลำตะคอง <laughs> ไม่ลงนะครับ ถ้าไม่ใช่เทศกาล ตอนเทศกาลเนี่ยเส้นถนนหลักมิตรภาพมันติดไง ถ้าใครเปิด จี พี เอส อ่ะเขาก็จะพาลง ลง ลงมิตรภาพสายเก่า ซึ่งมันจะมาตกลงในแม่น้ำพอดีอะครับ มันเป็นทางที่เลิกใช้ไปแล้วครับ แต่ว่าในแผนที่ Google มันยัง มันยังเด้งมาเห็นให้เห็นอยู่นะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมยืนอยู่ ผมก็ลองเปิดเข้าไปในแผนที่ Google ก็เห็นนะครับ เห็นเป็นแนวของถนนมิตรภาพอยู่ด้านหน้าผมนี่แหละครับ ตรงขอบแนวดินนี่แหละครับ เป็นถนนมิตรภาพสายเก่า อ๋อ ประเดือนทำได้แล้วนะครับ โอเค แม่นกแลบอกว่าสวยไม่เห็นเขื่อนลำตะคองนานแล้ว ปกติเรามาเราจะมันจะเป็นน้ำน้ำไปจนถึงขอบตลิ่งด้านด้านบนนู่นนะตรงขอบถนนนั่นคือถนนมิตรภาพ ที่รถอ่าวิ่งอยู่ด้านนู้นนะน้ำปกติมาก็น้ำจะอยู่ระดับนู้นนะครับ เนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เดินลงมา เดินลงมาดูขอบตลิ่งตอนแรกมองไปเห็นรถรถอ่าที่เขากางเต็นท์กันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบสองสิบสามคันนะครับ จอดอยู่ตรงนู้น ก็เลยแบบเอ้ยเราจะอยากอยากจะไปดู อยากจะไปเห็นนะว่ามันแบบเอออยากจะมีโมเมนต์มาเที่ยวแบบนี้บ้างพี่เล่สวัสดีครับพี่เล่ตอนนี้ผมอยู่เขื่อนลำตะคองโคราชนะครับ จะมุ่งหน้าไปเข้ากรุงเทพนะครับ ก็จะผ่านปากช่องกลางดง แล้วก็มวกเหล็กสระบุรี แล้วก็จะเข้ากรุงเทพวันนี้ก็เออมีอีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อเป็นเรื่องที่ที่น่ายินดีนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย ตอนนี้อ่ายอดผู้ติดตามของนกขมิ้น on tour หนึ่งหมื่นผู้ติดตามแล้วครับหนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่สนับสนุนนกขมิ้น on tour มาโดยตลอด เดี๋ยวจะต้องหาเวลาขอบคุณทาง StreamYard เหมือนกันนะครับ ต้องขึ้นไลฟ์ StreamYard แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาขอบคุณด้วยกัน มีการบอกหน้าไปกางเต็นท์เจ๊ปุ๊กบอกว่าอาจจะไม่ปลอดภัยอ่าใช่ครับอ่าตรงนี้มันยังไม่ใช่จุดที่ว่าเขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้กางเต็นท์นะน่าจะเป็นอ่ากลุ่มที่เขาชอบรักการตกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มาตกปลาด้วย แล้วก็กางเต็นท์ด้วยน้องวี่บอกยินดีด้วยขอบคุณครับน้องวี่ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการตั้งแต่หนึ่ง sub เลยนะครับว่าได้มั้ง ผมจะพาเดินดูสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สิบนาทีแล้วก็คงจะประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็รบกวนเวลาเพื่อนๆไม่มากนะครับ เพราะว่าแต่ละคนมีภารกิจ อันใหญ่หลวงนะ วันนี้ก็เอาแค่ ตรงนี้น่าจะมีคนมาตั้งแคมป์เป็นเป็นจักรยานนะครับ คือเขาปั่นจักรยานมานะครับเขาก็มาตั้งแคมป์ มันก็จะมีคนเขาแบบ ที่แบบว่าชอบแบบ หลากหลายกิจกรรมเนาะแต่ละคนชอบชอบไม่เหมือนกันเนาะบางคนเขาปั่นจักรยานไปทั่วประเทศ เจอตรงไหนแคมปิ้งได้เขาก็แคมป์นะครับ นี่ มุมนี้หาดูยากมากครับเพราะว่ามันปกติแล้วมันไม่ มันมันมันไม่แห้งให้เราเห็นแบบนี้มาก่อน บางปีตรงนี้ก็จะท่วมตลอดเลยก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นถนนมิตรภาพสายเก่า ป้าเดือนบอกธรรมชาติสวยงามเสมอ พี่เล่สระบุรีฝนตกไหมครับ วันนี้ตก ทางฝั่งโคราชตกนะครับ เพิ่งมาหยุดตรงก่อนที่จะถึงเขื่อนนี่ครับ ใช่น้องวิทีแรกก็ตั้งใจว่า มันจะไลฟ์ได้หรือเปล่าเพราะว่า ขับผ่านมาตลอด ชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมาฝนตกตลอดเลย โชคดีมากที่มาตรงนี้แล้วฝนมันหยุดนะครับ ก็เลยได้ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกยามเย็นกันที่เขื่อนลำตะคอง คุณป้าพาทำสวัสดีครับ คุณป้าพาทำอ่าสระบุรีฝนตกไหมเดี๋ยวผมกำลังน่าจะตกมั้งดูมืดๆเดี๋ยวฝั่งทางปากช่องนะครับฝั่งด้านนู้นเป็นปากช่องครับ ปากช่องมวกเหล็กแก่งคอยสระบุรี ฝั่งด้านนู้นนะครับ ส่วนฝั่งทางขึ้นกลับไปโคราช ตกจนเขาเรียกว่าอะไรตกจนหมดแล้วครับหมดฤทธิ์แล้ว อ๋อพี่เล่บอกว่าตกเนาะสระบุรีตกวันนี้ผมก็ ขับรถ ตากฝนเป็น ทั้งวันเลยก็สรุปสรุปว่าตากฝนทั้งวันเลยมีช่วงตรงนี้ที่เดียวครับตรงเขื่อนลำตะคองเนี่ย อ๋อหยุดแล้วครับ อยากไปตรงที่คุณป้าพาทำวิ่งค่ะสวยมาก เอ๊ะคุณป้าพาทำ ตอนนั้นไปทำคลิปที่ไหนเนาะ ตรงที่มันเป็นอ่าสไลด์ลงไปใช่ไหมครับ ตรงที่มันเป็นสไลด์ลงไปน่าจะเป็นแถวสันเขื่อนไหมครับ ขอบคุณทุกสติกเกอร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ยี่สิบ สิบเก้า ล้านดวงใจที่มาชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน ตอนนี้ก็ สิบสาม นาทีแล้ว อีก สอง นาที เดี๋ยวอีก สอง นาทีผมจะปิดไลฟ์แล้วนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เห็นบรรยากาศเข้ามาเห็นก่อน บรรยากาศสดๆ ตรงนี้ก็จะมีเสียงนกเสียงนกอ่านกนกนกกินปลานกอะไรมาตลอดนะครับ นี่ธรรมชาติล้วนๆนะ จริงๆนะผมก็อยากจะลงไป ลงไป อ้าว มีน้องมาทักทาย มีมาทักทายด้วย ไม่มีของให้กินเลยวันนี้ไม่ได้พกติดตัวมา นี่หาชมยากมากครับบรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้ ขนาดผมผ่านมาตั้งหลายรอบ อ้าว พี่การขอบคุณนะครับ พี่การ อ๋อ พี่การคนเมืองกาญนะครับ อ่า พี่ พี่การขอบคุณนะครับ จากสติกเกอร์นะครับ อ่า พี่สนองบอกว่าคนเยอะมากเลย ขอมาด้วยคนนะ ปีที่แล้วขับรถมอเตอร์ไซค์เก่ามาถึงแล้ว จากภาคใต้ค่ำไหนนอนนั่น เจ็ดวันมา เจ็ดวันถึงมาเรื่อยเปื่อยครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ พี่เดินสายเที่ยว ขอให้เดินทางปลอดภัยสบาย เดินทางมา มาสบายกลับสบาย กลับใต้ก็ปลอดภัยนะครับ ก็จะมีการเที่ยวหลายรูปแบบเนาะ ค่ำไหนนอนนั่น สไตล์ของนกขมิ้น on tour ก็จะเป็นค่ำไหนนอนนั่นนะครับ โปรเจกต์ต่อไปของนกขมิ้น on tour ก็คิดว่าจะหารถ หารถที่เป็นแคมปิ้งนะครับ เหมือนที่ตรงหน้านั่นแหละ รถแคมป์ รถคาราแวน แนวนี้ครับ คืออยากจะทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่ำไหนนอนนั่นเดินทางแล้วก็ อ่า ถึงไหนตรง ตรงไหนที่เป็นจุดพัก จุดท่องเที่ยว จุดรายได้ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆแบบนี้ครับ คืออยากจะทำนะ แล้วก็ในเวลาอันใกล้นี่คิดว่าน่าจะได้ทำตามที่แบบอยากตัวเองอยาก อยาก อ่า ต้องการนะครับ เพราะว่าไป <laughs> พี่กูบอกว่านกขมิ้นยกนิ้วให้นะครับ <laughs> อยากจะทำแบบนั้นแหละ อยากจะแบบว่าเออไปถึงตรงนั้นตรงนี้ตรงไหนมันที่จังหวัดนี้เขามีอะไรเด่น อะไรสวย อะไรที่น่ามา มาอะไรที่น่าชมอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะพาชมนะ เพราะว่าผมไปมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นนะครับ เวลาผมไปทำงานหรือเดินสายไปที่ไหน ผมก็จะเก็บบรรยากาศ อ่า ลงเข้าไปใน YouTube ลงในในคลิปนะครับ แต่ตอนหลังๆนี้ อ่า ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อ คลิปที่ผมถ่ายไว้ในโทรศัพท์ สาม เครื่องเนี่ย น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่า เรื่องแล้วครับ หกสิบ เจ็ดสิบ คลิปแล้วนะครับ ที่สามารถตัดเป็นเป็นคลิปได้ แต่ว่าผมไม่มีเวลา ได้ก็เลยต่อไปก็มานั่งคิดว่าอาจจะเป็นคลิปที่เป็นพูดอธิบายเข้าไปใน ในวิดีโอไปเลย แล้วก็เอาไปลงนะครับ เหมือนเวลาเราไปเที่ยวตรงนี้ว่าช่วยประหยัดเวลาผมไปได้อีกหน่อยหนึ่ง ไม่งั้นโอ้โหผม ทั้งขับรถทั้งถ่ายคลิปทั้งมานั่งตัดต่อ ดูแล้วคงจะไม่ทันนะเพื่อนอาจจะไม่ได้เห็นของดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ รักแท้ในกรคือหลอกลวงพี่หนุ่มแม่กองสวัสดีครับ มาในร่างของรูปแม่ทองใบ บี หนึ่ง นะครับ ขอบคุณนะครับที่มาดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน ถึงตรงนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้วนะครับ เราก็จะเลิกแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางต่อนะครับ ผมจะเข้ากรุงเทพในคืนนี้ ก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นกขมิ้น on tour ตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ sub ยังไม่ถึงหมื่นจนตอนนี้ถึงหมื่นแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน ไลฟ์ต่อไปหรือวิดีโอต่อไปนะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย พระอาทิตย์ตกดินแล้ว